Markazi, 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 sekolah utama, sekolah utama. Cerunsa, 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 membina ilmuwan untuk masyarakat. Berilmu, beramal dan bertakwa, itulah falsafah sekolah kita. Berakhlak, berdisiplin, cinta pelajaran, itulah slogan our school. Berilmu, beramal dan bertakwa, itulah falsafah sekolah kita. Berakhlak, berdisiplin, cinta pelajaran, itulah slogan our school. Agama akademi menjadi sasaran, anak-anak Darunsan mencapai ketinggian. Agama akademi menjadi sasaran, anak-anak Darunsan mencapai ketinggian.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาพาเพลินค่ะ เราจะเจอกันทุกวันพุธนะคะ เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ทางคลื่นเสียง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์หมายเลขโทรศัพท์ 073-411-196 ค่ะ แล้วก็ขอทักทายคุณผู้ฟังค่ะ จากเพจ Radio ดนุศาสตร์ FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์ดิฉันคุณครูเอมีเรียอีเจแวค่ะ วันนี้นะคะอาจจะแปลกตากันสักหน่อยนะคะ วันนี้คุณครูฟาติมาเขาไม่สบายค่ะ ก็เลยต้องเจอกับดิฉันคนเดียวค่ะ เหงาอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะท่านผู้ฟังค่ะอย่างที่ได้ทราบกันดีนะคะว่าโควิดนั้นกลับมาระบาดอีกรอบแล้วนะคะ ขออัปเดตเรื่องโควิดให้คุณผู้ฟังฟังอีกรอบนะคะ ขณะนี้ค่ะประเทศไทยนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะจำนวน 427 คนค่ะ แบ่งเป็นการติดเชื้อภายในประเทศค่ะ 16 คน การค้นหาเชิงรุกในกลุ่มแรงงานข้ามชาตินะคะ มีจำนวน 397 คนนะคะ แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศมี 14 คนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ พวกเขาเหล่านั้นก็อยู่ในสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ค่ะ ยังไงก็ต้องระวังตัวด้วยนะคะ โควิดนะคะ เริ่มระบาดรอบ 2 แล้วนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังนั้นดูแลสุขภาพตนเองให้ดีนะคะ ดังสโลแกนที่เราได้ฟังแล้วก็คอยเตือนใจเราเสมอนะคะ ก็คือสวมหน้ากาก รักษาระยะห่าง แล้วก็หมั่นล้างมือค่ะ ทั้ง 3 สิ่งนี้นะคะ ก็ควรหมั่นปฏิบัติให้เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่สำคัญนะคะก็คือต้องทำร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ เราจะต้องผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปให้ได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ โลกของเรานะคะ ก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็แก่ขึ้นมากขึ้นทุกทีแล้วนะคะ เรานอกจากที่เราต้องหมั่นดูแลตัวเองแล้ว เราก็อย่าลืมทำความดีหมั่นสะสมอามานอิบาดัตนะคะ เพื่อลงอาคิเราะห์ด้วย เตือนฉันเตือนเธอนะคะ เพราะว่าพวกเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยเรื่องบุคลิกภาพที่ดีนั้นมีชัยไปกว่าครึ่ง ท่านผู้ฟังได้ไปสำรวจตัวเองไหมคะ หรือว่าได้ไปพัฒนาตัวเองหรือเปล่า เราจะพัฒนาตัวเองพร้อมๆกันนะคะ ส่วนหัวข้อในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเรื่องการอ่านนั้นสำคัญไฉน ท่านผู้ฟังยังจำได้ไหมคะว่าครั้งแรกที่อ่านหนังสือออกนั้นตอนอายุกี่ขวบ เรามาย้อนวัยกันสักหน่อยนะคะ งั้นดิฉันขอเล่าประสบการณ์ของตัวเองละกันนะคะ ดิฉันจำความได้ว่าตอนที่อ่านหนังสือออกครั้งแรกนั้นประมาณป.1 ย้อนไปไกลสักหน่อยนะคะ ตอนป.1 ค่ะ หนังสือเล่มแรกที่อ่านออกก็คือหนังสือเรียนภาษาไทยนั่นเองค่ะ ยังจำได้ไหมคะว่ามันมีหนังสือที่มีตัวละครแก้ว มีตัวละครกล้า แล้วก็มีสุนัขที่ชื่อว่าดำอะค่ะ พอจะเห็นภาพไหมคะ แล้วก็จะมีบทที่ 1 น่าจะจำไม่ผิดนะคะ ก็คือจะมีคำว่าตามา ตามารถไฟ แก้วมาหาตา กล้ามาหาตา อันนั้นนะคะ จำได้ไหมคะ ใครจำได้ก็ขอรายงานตัวหน่อยนะคะ มาคอมเมนต์ค่ะ เป็นเพื่อนกับเอ็มหน่อยนะคะ หนังสือนี้นะคะก็สามารถบอกอายุเลยได้เลยนะคะเนี่ยว่าอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ครั้งแรกที่อ่านออกนะคะ ก็จะเริ่มอ่านหนังสือเล่มหนังสือเรียนภาษาไทยออกนั่นแหละ จากนั้นก็จะเริ่มไต่ระดับค่ะ พออ่านหนังสือภาษาไทยออกก็อ่านหนังสือนิทานอีสป แล้วก็ไต่ระดับมาอ่านหนังสือขายหัวเราะ อ่านหนังสือพวกหนูหีน พวกปังปอนอย่างเงี้ย สมัยก่อนจะมีราคาประมาณสัก 10 บาท 15 บาทนะคะ แล้วก็พออ่านการ์ตูนขายหัวเราะเป็นแล้วก็เริ่มไต่อีก พอขึ้นมัธยมก็เริ่มอ่านนวนิยายอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องสั้น ชอบมาก จนปัจจุบันนี้ก็ยังอ่านหนังสือการ์ตูน แล้วก็ยังอ่านหนังสือนิยายอยู่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพอเวลาเราได้อ่านแล้ว เราจะมีสมาธิ แล้วก็เราจะได้จดจ่อ แล้วก็เพลิดเพลินกับเรื่องราวที่มันอยู่ในหนังสือค่ะ แล้วเราก็รู้สึกจะอินตามด้วย การอ่านนะคะจะช่วยบำบัดให้เรานั้นมีจิตใจที่สงบค่ะ แล้วก็ทำให้เรานั้นมีสมาธิค่ะ อย่างที่นักวิจัยได้สรุปผลวิจัยออกมานะคะว่าแรกเริ่มการอ่านของมนุษย์นั้น มนุษย์จะสามารถอ่านหนังสือได้ตอนประมาณ 7 ถึง 10 ขวบค่ะ ถ้านับเป็นช่วงชั้นก็น่าจะประมาณ ป.1 ถึง ป.4 ค่ะ ก่อนที่เด็กจะอ่านหนังสือนั้นเขาจะหยิบมาดูก่อน โดยที่เขาจะสังเกตหนังสือที่มันมีสีสันสวยงาม มีเส้น มีรูปร่าง มีสี แล้วก็มีตัวละคร เด็กเขาจะชอบอย่างนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นเองมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้เด็กนั้นรู้สึกสนใจ แล้วก็หยิบขึ้นมาดู จากดูก็กลายเป็นอ่านนะคะ แล้วก็เด็กนะคะก็จะเริ่มจากการผสมคำง่ายๆก่อน ผสมคำกับสระง่ายๆ เช่นคำว่านา เช่นคำว่าตะปู หรือว่าคำว่าปูอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มไล่ระดับความยากไปเรื่อยๆ พอเป็นเรื่องสระเรื่องพยัญชนะแล้วเขาก็จะเริ่มผสมเรื่องวรรณยุกต์เข้ามา เช่นคำว่าบ้านก็มีไม้โทเป็นเสียงวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นผลงานวิจัยที่เขาสรุปออกมานะคะ ว่าเด็กแรกเริ่มที่จะอ่านออกก็คือประมาณ 7 ถึง 10 ขวบค่ะ มาถึงจุดนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูประถมมากๆเลยนะคะ ก็คือคุณครูประถมน่าจะต้องใช้ความอดทน แล้วก็ความพยายามให้เด็กคนหนึ่งอ่านหนังสือออกนะคะ ค่ะ ดิฉันขอยกตัวอย่างคำพูดของคุณครูปุ๊นะคะ ก็คือคุณครูศิริรัตน์ใจธรรมนะคะ ในเพจ Go to Know นะคะ คุณครูปุ๊ก็เป็นคุณครูประถมเหมือนกัน เขาบอกว่าสิ่งแรกนะคะที่ต้องทำให้เด็กได้ก็คือให้ทำให้เด็กนั้นต้องออกเสียง แล้วก็จำรูปพยัญชนะให้ได้ จำรูปแล้วก็จำเสียงสระให้ได้ เมื่อเขาจำได้นะคะ เขาก็จะสามารถนำพยัญชนะแล้วก็สระมารวมกัน แล้วก็อ่านได้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณครูนั้นต้องดูแลเอาใจใส่เด็กค่ะ แล้วก็ต้องคัดกรองเด็กที่อ่านไม่ออก เพื่อจะได้ไปช่วยสอนซ่อมเสริมให้กับเด็กนะคะ ให้เขานั้นได้ฝึกอ่านบ่อยๆ ครูอาจจะให้เด็กนั้นช่วยเหลือกันก็ได้ โดยวิธีการที่ว่าเพื่อนช่วยเพื่อน หรือว่าให้พี่นั้นติวน้อง เมื่อเด็กๆได้ฝึกอ่านทุกวันนะคะ เขาก็จะสามารถอ่านหนังสือได้ค่ะ และเมื่อเขาอ่านหนังสือได้นะคะ เขาก็จะสามารถเรียนสาระอื่นๆได้อย่างมีความสุขนะคะ และครูปุ๊ก็ฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า อย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ก็คือ คุณครูนั้นอย่าท้อเสียก่อน คุณครูต้องมีความอดทนเสียก่อนนะคะ และนี่ก็คือคำพูดของคุณครูปุ๊นะคะ ภาษาไทยก็คือวิชาแรกที่เราต้องสอนให้เขาอ่านออกเขียนได้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มากๆค่ะ สำหรับคุณครู ครูบาอาจารย์ อุสตาซ อุสตาซะห์นะคะ สิ่งที่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นน่ะภูมิใจ มันก็คงไม่พ้นที่ว่าให้ศิษย์นั้นได้ดีในทางเดินที่ศิษย์ได้เลือกนะคะ ทางพวกเรานะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจใหญ่ๆนะคะให้คุณครูทุกท่านค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ สำหรับข้อมูลข้างต้นนะคะทำให้เราได้รู้ว่าการอ่านนั้นเป็นทักษะเริ่มแรกเลยที่พวกเราจะมีค่ะกลับมาสู่หัวข้อของเรานะคะก็คือการอ่านนั้นสำคัญชะไหนก่อนอื่นนะคะเราต้องดูก่อนว่าความสำคัญของการอ่านนั้นคืออะไรเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตอธิบายนะคะความสำคัญของการอ่านนะคะก็คือการอ่านนั้นมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนโตเลยค่ะและจนกระทั่งถึงวัยชราการอ่านนั้นทำให้เรานั้นได้รู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆทั่วโลกซึ่งในปัจจุบันก็เรียกได้ว่าโลกของเรานั้นเป็นโลกของข่าวสารนะคะ ทำให้เรานั้นพอเวลาเรารู้จักอ่านรู้จักข่าวสารแล้วเราก็มีความสุขมีความหวังแล้วก็มีความอยากรู้อยากเห็นอันเป็นความต้องการของมนุษย์ซึ่งเป็นความต้องการพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมคะการอ่านนั้นมีประโยชน์มากในด้านการพัฒนาตนเองคือพัฒนาการศึกษาพัฒนาอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตทำให้เรานั้นเป็นคนทันสมัยแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์นะคะมีความรู้ที่อยากจะรู้อยากจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้เรานั้นเจริญก้าวหน้ามากกว่าเดิม ซึ่งสิ่งนี้นะคะต้องอาศัยคนที่มีความรู้ความสามารถซึ่งก็มาจากการอ่านนั่นแหละค่ะอย่างที่เขาบอกนะคะว่า พื้นทักษะพื้นฐานของทุกสิ่งก็คือการอ่าน จะ เขาบอกอย่างไงคะการอ่านมากก็คือรู้มากก็พัฒนาได้ไกลกว่าใช่ไหมคะเห็นไหมล่ะคะท่านผู้ฟังว่าการอ่านนั้นสำคัญจริงๆค่ะ เมื่อกี้เอ็มอธิบายไปแล้วนะคะก็คือความสำคัญของการอ่านต่อไปนะคะก็คือเรามาฟังกันว่า ความหมายของการอ่านนั้นคืออะไร ท่านผู้ฟังพอจะทราบไหมคะถ้าพอจะทราบก็คือพิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะ ความหมายของการอ่านนะคะการอ่านก็คือกระบวนการที่ผู้อ่านนั้นรับรู้ข่าวสารซึ่งเป็นความรู้ความคิดความรู้สึกแล้วก็ความคิดเห็นที่ผู้เขียนนั้นถ่ายทอดออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรการที่ผู้อ่านจะเข้าใจสารได้มากน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับประสบการณ์และก็ความสามารถในการคิดนั่นเองค่ะสรุปได้ว่าเมื่อใดที่เรา ขออภัยค่ะสรุปได้ว่าเมื่อใดที่เราได้อ่านแล้วเราก็จะเข้าใจความหมายของสารที่เราอ่านค่ะแต่ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของบุคคลนั้นๆด้วยขออธิบายเป็นการยกตัวอย่างนะคะก็คือเช่นนายแดงกับนางบีนะคะเขาสองคนเนี่ยไปอ่านข้อความที่มันจากกระดาษแผ่นเดียวกันเด๊ะๆแต่ว่านายแดงกับนางบีนั้นกลับ ตีความความหมายได้ต่างกัน นั่นก็อธิบายได้ว่าประสบการณ์ที่เขาสะสมจากการอ่านนั้นทำให้เขาตีความข้อความนั้นต่างกันค่ะ เช่นนวนิยายบางเรื่องนะคะที่เราอ่านพร้อมกับเพื่อนเลย แต่เพื่อนอ่ะอาจจะคิดในแนวคิดหนึ่งแต่เราอ่ะคิดในแนวคิดหนึ่งอันนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าประสบการณ์ที่เราสั่งสมจากการอ่าน มันทำให้เรามีประสบการณ์ที่ต่างกันในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ท่านผู้ฟังคะเราก็ได้พูดคุยเรื่องความสำคัญของการอ่านแล้วนะคะ แล้วก็ความหมายของการอ่านนะคะ เรามาเบรกฟังอานาชีตเพราะๆกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะ
จากการตรบียะห์หัวใจของเราสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์เพิ่มความสัมพันธ์และการเป็นพี่น้องหัวใจของเราจะไม่มีวันไหว เสียงแห่งการเชิญชวนได้เรียกร้องและศรัทธาที่พร้อมจะลุกยืนเราทั้งพ้องก็พร้อมจะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ الموت في سبيل الله الله غايتنا الرسول قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله. Bangunlah wahai pemuda, bangunkanlah badanmu itu dan teguhkan iman yang lemah. Marilah kita bersama terus jalankan dakwah kita, ikuti sunnah Rasulullah, itu adalah keredaannya dari Yang Maha Kuasa.
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใด เราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใด เราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮุ غايتنا الرسول قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله. الله غايتنا الرسول قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله. أسمى أمانينا غايتنا الرسول قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله.
ฟังค่ะได้พักฟังอานาชีดเพราะๆกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูจุดมุ่งหมายของการอ่านดีกว่าค่ะว่าเป็นอะไรบ้าง จุดมุ่งหมายของการอ่านนะคะ วันนี้เราหยิบมา 4 หัวข้อค่ะ 1 ก็คืออ่านเพื่อความรู้ 2 อ่านเพื่อความบันเทิง 3 อ่านเพื่อทราบข่าวสารความคิดค่ะ แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะก็คืออ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะทางแต่ละครั้งค่ะสำหรับจุดมุ่งหมายของการอ่านข้อที่1นะคะก็คืออ่านเพื่อความรู้ค่ะ อ่านเพื่อความรู้นะคะก็จะเป็นการอ่านเน้นรู้เรื่องราวต่างๆ ที่ต้องการให้เกิดความรู้ ซึ่งการอ่านเพื่อความรู้นะคะ มีหลายลักษณะค่ะ เช่น อ่านเพื่อหาคำตอบค่ะ เช่น อ่านกฎ อ่านกฎระเบียบ อ่านคำนำ อ่านตำรา หรือว่าอ่านหนังสืออ้างอิงเป็นต้นนะคะ ต่อไปอ่านเพื่อความรู้ข้อที่2นะคะก็คืออ่านเพื่อรู้ข่าวสารแล้วก็ข้อมูล เช่น การอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านนิตยสาร อ่านวารสาร หรือว่าเอกสารโฆษณาต่างๆค่ะ แล้วก็ข้อที่3นะคะสำหรับในหัวข้ออ่านเพื่อความรู้นะคะก็คืออ่านเอกสารค่ะ หรือว่าหนังสืออื่นๆที่เราต้องการรับรู้ค่ะ การอ่านเพื่อความรู้นะคะมีประโยชน์มาก เพราะว่านอกจากที่ว่าจะสนองความต้องการของเราในด้านต่างๆ แล้วทำให้เรานั้นได้เกิดความรู้แล้วก็มั่นใจ ต่อบุคลิกภาพของเราด้วย ในบางครั้งนะคะ สารที่อ่านนะคะ ยังให้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ จุดมุ่งหมายของการอ่านข้อที่ 2 นะคะ ก็คือการอ่านเพื่อความบันเทิงค่ะ การอ่านเพื่อความบันเทิงหัวข้อนี้ ท่านผู้ฟังและก็รวมถึงดิฉันก็น่าจะชอบนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเครียด การอ่านเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็จะเป็นหนังสือประเภทสารคดีการท่องเที่ยว นวนิยายค่ะ เรื่องสั้น เรื่องแปล การ์ตูน บทประพันธ์ หรือว่าบทเพลงค่ะ แล้วก็นะคะ นอกจากที่มันจะให้ความบันเทิงแล้วยังให้ความเพลิดเพลินด้วย การอ่านนะคะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงกิจกรรม เป็นการอ่านเพื่อผ่อนคลาย แล้วก็เพื่อให้เกิดความรื่นรมย์นะคะ การอ่านชนิดนี้นะคะ ไม่ได้จำกัดว่าเราต้องไปอ่านเอกสารชนิดใด ขึ้นอยู่กับว่าความพอใจของเรา บางคนนะคะชอบอ่านหนังสือธรรมะ ซึ่งก็เป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราเกิดความผ่อนคลาย บางคนก็อาจจะชอบเรื่องสั้นนะคะ บางคนก็จะชอบนวนิยายการ์ตูนอย่างเงี้ยก็อยู่ในความบันเทิงเหมือนกันนะคะ ส่วนจุดมุ่งหมายของการอ่านข้อที่ 3 นะคะ ก็คือการอ่านเพื่อทราบข่าวสารความคิดค่ะ การอ่านเพื่อทราบข่าวสารความคิดนะคะ ได้แก่การอ่านหนังสือประเภทบทความค่ะ บทวิจารณ์ ข่าว รายงานการประชุม ถ้าจะให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะคะ ก็คือต้องเลือกอ่านได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ การอ่านประเภทเพื่อทราบข่าวสารความคิดนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นสิ่งที่เขาได้คิดแล้วก็วิเคราะห์ออกมาค่ะ อันนี้จะอยู่ในนี้เหมือนกัน ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการอ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะทางในแต่ละครั้งค่ะ อันนี้นะคะก็คือไม่ได้เฉพาะเจาะจงเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตนสนใจหรือว่าอยากรู้อยากเห็นนะคะ ก็คือการอ่านประกาศต่างๆ การอ่านโฆษณา การอ่านแผ่นพับ หรือว่าการอ่านประชาสัมพันธ์สลากยา ข่าวสังคม ข่าวบันเทิง ข่าวการกีฬาก็อยู่ในประเภทที่ว่าเราอ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะทาง เช่น สลากยาก็คือเราจะรู้ว่าในยาเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ หรือว่าสลากปลากระป๋องอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คืออยู่ในจุดมุ่งหมายของจุดประสงค์ที่เราต้องการจะอ่านนะคะ ทั้ง 4 จุดมุ่งหมายนี้นะคะ ก็คือมีการอ่านเพื่อความรู้ อ่านเพื่อความบันเทิง อ่านเพื่อทราบข่าวสารความคิด อ่านเพื่อจุดประสงค์เฉพาะทางในแต่ละครั้งนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังพอจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองนั้นชอบการอ่านแบบไหนมากกว่ากัน สามารถแสดงความคิดเห็นให้พวกเราได้ทราบกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะ แล้วประโยชน์ของการอ่านล่ะคะ มันมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าจุดประสงค์ของการอ่านมันมี 4 ประเภทใช่ไหมคะ แล้วประโยชน์ล่ะคะ ประโยชน์มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอ็มขอสรุปให้ฟังนะคะ วันนี้ก็คือมี 7 ข้อด้วยกันประโยชน์ของการอ่าน ข้อที่ 1 ก็คือ เป็นการตอบสนองความต้องการของมนุษย์เราชอบอ่านหนังสือประเภทใดเราก็ไปอ่านเลย เช่น ดิฉันชอบนิยาย ดิฉันก็ไปอ่านนิยาย บางคนก็ชอบนิยายแฟนตาซีก็ตามความต้องการของท่านได้เลย ข้อที่ 2 ก็คือทำให้มนุษย์นั้นเกิดความรู้ทักษะต่างๆ ตลอดจนความก้าวหน้าทางวิชาชีพอันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ให้ความรู้นะคะ ข้อที่ 3 ทำให้มนุษย์นั้นเกิดความคิดสร้างสรรค์ ความเพลิดเพลิน บันเทิงใจ แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ อันนี้ก็มันจะอยู่ในข่ายที่ว่าพอเวลาเราชอบอ่านแนวนี้มากๆ เราก็จะสามารถต่อยอดเป็นการเขียนนวนิยายเป็นของเราได้นะคะ ข้อที่ 4 ก็คือเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อันนี้ จริงแน่นอนค่ะ พอเวลาเราอ่านหนังสือแล้วก็จะทำให้เวลาว่างของเรานั้นเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะทำให้มนุษย์นั้นทันต่อเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวต่างๆของโลกอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของข่าวสารนะคะทำให้มนุษย์นั้นก้าวทันแล้วก็รู้ทันข่าวสารค่ะ ว่าตอนนี้นั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ข้อ 6 ค่ะ เป็นการส่งเสริมสุขภาพของมนุษย์ค่ะพอเวลาเราอ่านหนังสือนะคะ มันก็จะทำให้เรานั้นรู้สึกสงบ แล้วก็จดจ่อกับสิ่งที่อ่านมากขึ้นทำให้ส่งเสริมสุขภาพของมนุษย์นั่นเอง ข้อที่ 7 นะคะ ช่วยให้มนุษย์นั้นแก้ปัญหาสังคม การเมืองเศรษฐกิจหรือว่าปัญหาส่วนตัวค่ะ อันนี้นะคะก็เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาหรือว่าเราเกิดความเครียดต่างๆนะคะ เราก็จะสามารถหาหนังสือสักเล่มหนึ่งเพื่อบรรเทาความเครียดของเราได้ เห็นไหมล่ะคะว่าประโยชน์ของการอ่านหนังสือนั้นมีมากเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ฟังคะก็สามารถที่จะเลือกหนังสือที่ท่านชอบนะคะมาอ่านได้ เราชอบอ่านแนวไหนนะคะ คุณผู้ฟังก็อย่าลืมมาแชร์กับเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ การอ่านนั้นทำให้เรานั้นผ่อนคลายนะคะ การเลือกหนังสือที่ท่านชอบนะคะ ท่านลองเปิดดูแล้วก็ดิฉันรับรองนะคะพอเวลา ที่ได้อ่านนะคะท่านจะวางมันไม่ลงแน่นอน ในปัจจุบันนะคะถึงแม้ว่าหนังสือ มันมีรูปแบบเล่มก็มีใช่ไหมคะแต่สมัยนี้มันก็คือง่ายมากในโลกอินเทอร์เน็ตก็มีใช่ไหมคะมันจะเป็นหนังสืออีบุ๊กหรือว่าบทความต่างๆการ์ตูนหรือว่าเรื่องสั้นมันก็จะมีอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเช่นเด็กๆเขาก็ชอบไปอ่านแนวจอยลดาอย่างเงี้ยค่ะเว็บตูนที่เด็กๆชอบไปอ่านนะคะหรือว่าบทความก็มีนะคะบทความที่ให้ความรู้ทั่วไปก็มีในโลกอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ลองเลือกอ่านนะคะแล้วก็ บอกพวกเรามาก็ได้ว่าหนังสือที่ดีที่ท่านชอบอ่านนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวทางพวกเราก็จะไปติดตามอ่านเหมือนกันค่ะค่ะตอนนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังนะคะที่ฟังจากคลื่นวิทยุค่ะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ฟังนะคะที่ได้ติดตามจากเพจ Radio ดรุณศาสตร์ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ ก่อนลาจากกันไปค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อย่าลืมสโลแกนที่ดิฉันได้พูดก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือสวมหน้ากาก รักษาระยะห่าง แล้วก็หมั่นล้างมือด้วยนะคะ เราจะสู้วิกฤตการณ์โควิดไปด้วยกันนะคะ และดิฉันนะคะ ขอฝากให้ท่านผู้ฟังติดตามรายการทุกรายการเลยทางคลื่นเสียงดรุณศาสตร์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทุกเมื่อนะคะ ทางเพจ เรดิโอดรุณศาสตร์ 101.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ สำหรับรายการภาษาพาเพลินนะคะ ทางเราก็ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นนะคะ ท่านสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านภาษาไทย และทางเราก็รณรงค์ให้ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งทุกวันพุธเวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางคลื่นเสียงดรุณศาสตร์ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ หมายเลขโทรศัพท์ 073 411 196 สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ท่านกำลังฟัง FM เสียงดรุณศาสตร์